รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Guru นะคะ ออกอากาศทุกวันอังคารเวลาบ่าย 2:45 ค่ะ ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 วันนี้นะคะ นานาอยู่กับเชฟประจวบนี้รังสรรค์ค่ะ กูรูด้านการทำอาหารของเรา วันนี้เชฟจะมาชวนคุณผู้ชมทำปีกไก่ค่ะ ปีกไก่น้ำแดงเนี่ยเคยกินกันมาเยอะแล้ว แต่ปีกไก่วันนี้ของเชฟประจวบเนี่ยนะคะ เป็นปีกไก่ตุ๋นซอสหมูแดง เรียกได้ว่ากลิ่นหอมทะลุสตูดิโอแน่นอน ส่วนอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ ก็มีเมนูแสนอร่อยจากสุราษฎร์ธานีมาฝากเช่นกันค่ะ
ช่วงอัมพวา จุดประกายเมนูสร้างสรรค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงอัมพวาจุดประกายเมนูสร้างสรรค์นะครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเราจะมาตามหาวัตถุดิบเพื่อจะนำไปสร้างสรรค์เมนูเต้าซ้อไข่เค็มสูตรกะทิกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับอาจารย์จะต้องขอไปตามหาวัตถุดิบเพื่อจะมารังสรรค์ให้เมนูนี้น่ารับประทานนะครับและก็อร่อยยิ่งขึ้นไปที่นี่เลยครับคุณผู้ชมนี่สหไทยการ์เด้นพลาซ่าครับ สวัสดีน้องฝน
สวัสดีค่ะ
นี่สหไทยการ์เด้นเนาะใหญ่โตมโหฬารมากเลยก็บอกว่าที่เนี่ยมีของครบครันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นผู้นำทางด้านจำหน่ายสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะยาวนานกว่า
ค่ะ ค่ะ
40 ปีค่ะ
วันนี้อาจารย์อยากจะมาตามหาวัตถุดิบบางอย่างนะที่จะไปสร้างสรรค์เมนูเต้าซ้อไข่เค็มกะทิของอาจารย์ช่วยพาอาจารย์ไปหาซื้อไข่เค็มก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปทางไหน
เชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ น้องฝนฉันอยากได้กะทิคุณภาพอะ
ค่ะกะทิเชิญด้านนู้นเลยค่ะ
ทางไหนอะ
คุณต้องรออยู่ค่ะอาจารย์
คุณต้องนะเอาโอเคเดี๋ยวฉันไปเองค่ะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณต้อง
ครับ
อาจารย์อยากได้กะทิแนะนำหน่อยสิ
อัมพวาเลยครับอาจารย์
อัมพวา
เพราะกะทิอัมพวาลูกค้าที่มาครับบอกว่า ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยครับไม่ต้องคั้นเองด้วยครับ
อาจารย์อยากได้อ่ะสัก6 ขวดได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อันนี้เลยขวดใหญ่นี่แหละ
ได้ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ได้ทั้งวัตถุดิบแล้วก็กะทิอัมพวา ที่จุดประกายให้อาจารย์อยากสร้างสรรค์เมนูเต้าซ้อไข่เค็มสูตรกะทิแล้วนะครับ เราไปทำกันเลยนะครับ แต่ต้องบอกเลยคุณผู้ชมครับว่าสูตรนี้มีเคล็ดลับของกะทิที่ช่วยให้ขนมมีความเข้มข้นหอมมัน แล้วก็อร่อยแน่นอนครับ เริ่มจากทำไส้ถั่วกวน ใช้ถั่วเขียวซีกลอกเปลือก นึ่งสุกตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน และอัมพวากะทิ 100% ปั่นจนกระทั่งละเอียดเนียนนำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนคนตลอดเวลา จนส่วนผสมสุกร่อนจากภาชนะ ปิดไฟ ใส่พริกไทยป่นคนให้เข้ากัน แล้วนำมาปั้นเป็นก้อนๆก้อนละ 10 กรัม กดให้แบน วางไข่แดงเค็มหุ้มให้มิดจัดทรงให้สวยงามเตรียมไว้ ต่อไปมาทำแป้งสำหรับห่อด้านนอก ผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์และน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน ใส่น้ำมันพืชเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง เติมอัมพวากะทิ 100% ลงไป นวดผสมจนแป้งเนียน พักแป้งทิ้งไว้ 30 นาที แล้วมาทำแป้งห่อด้านในต่อ คนผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือป่นเสริมไอโอดีน และน้ำมันพืชเข้าด้วยกัน พักแป้งไว้ 30 นาทีนำแป้งชั้นนอกหุ้มแป้งชั้นใน คลึงแป้งเป็นก้อนกลม รีดแป้งออกเป็นแผ่นบาง นำไส้ถั่ววางตรงกลาง หุ้มแป้งให้มิด เรียงใส่ถาด แล้วนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์ประมาณ 5 นาที นำออกมาทาด้วยไข่แดงผสมน้ำมันพืช แล้วนำเข้าอบต่อประมาณ 5 นาที นำออกมาทาไข่ขาวตีพอแตกผสมน้ำมันพืช อบต่ออีกประมาณ 5 นาที เสร็จแล้วครับ เต้าซ้อไข่เค็มสูตรกะทิ อร่อยหอมมัน ลองสิครับอัมพวากะทิ 100% คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือก ไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวาน ก็จุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยหลากหลายเมนูได้อย่างไม่รู้จบเลยล่ะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอภิชาตินะครับ ที่ช่วยแนะนำกะทิคุณภาพอย่างอัมพวากะทิ 100% ให้เราไปสร้างสรรค์เมนูเต้าซ้อไข่เค็มนะครับ วันนี้เรามี gift set จากอัมพวากะทิ 100%มอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าเราจะไปจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับอัมพวากะทิ 100% คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดครับ
ช่วงนี้มาอัปเดตความรู้ดีๆ เพื่อสุขภาพกับโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสสส และวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ ในกิจกรรมนี้รับผู้ประกอบการเพียงรอบละ 20 ท่านเท่านั้น โดยมีคุณมารีนาจงเลิศเจษดาวงศ์มาบรรยายให้ความรู้ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปรุงรสที่น้อยลงรสชาติไข่พะโล้ของคุณจะเข้มข้น โดยที่คุณไม่ต้องลดปริมาณอะไรลง เพียงเท่านี้ก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับในการทำไข่พะโล้ที่ทำให้ปริมาณความเค็มลดลงด้วย
ซึ่งบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นไปอย่างสนุกสนาน สามารถนำสูตรที่ได้กลับไปใช้ในกิจการได้จริง อร่อยจริง save สุขภาพของผู้บริโภคได้จริงอีกด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้เรามายกระดับปรับเมนูไข่พะโล้เมนูแสนอร่อยคู่ครัวคนไทย ที่แต่เดิมจะมีปริมาณโซเดียมอยู่ที่ประมาณ 600.59 มิลลิกรัม ให้เป็นไข่พะโล้สูตรลดเค็มที่มีลดปริมาณโซเดียมลงไปได้ถึง 24% แต่ยังคงความอร่อยเหมือนเดิม แต่ที่บวกเพิ่มคือสุขภาพที่ดีค่ะ
ก็เป็นประโยชน์มากเลยค่ะในกิจกรรมวันนี้ก็แนะนำให้เราทำยังไงให้อาหารลดเค็มแล้วแต่ยังมีรสชาติที่ดีอยู่นะคะก็คือเน้นในเรื่องของความหอมค่ะ
เรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ นาวาอากาศเอกหญิง แพทย์หญิงวรวรรณ ลิมชัยปะมนตรี เลขาธิการเครือข่ายลดบริโภคเค็ม มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วม โครงการลดเค็มยกระดับเพื่อสุขภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
คุณผู้ชมคะ Cooking Guru ตอนนี้อยู่กับเชฟประจวบค่ะ วันนี้เชฟประจวบมาชวนคุณผู้ชมทำปีกไก่ตุ๋นซอสหมูแดงกัน เชฟคะปีกไก่ตุ๋นซอสหมูแดงคือเราเอาปีกไก่มาหมักกับซอสหมูแดงเหรอ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นคือเรามาหมักกับขิงน้ำตาลแล้วก็มีเกลือพริกไทย เอาแบบว่าให้มันแบบไม่ต้องให้เข้มข้นมาก เดี๋ยวเราจะมีตัวไฮไลท์ก็คือซอสหมูแดง
โหสุดยอดเลยเชฟ
เรามาทำเป็น <laughs>
อ่ะขั้นตอนการหมักเนี่ยนะคะ
เอาไก่ใส่ในภาชนะก่อน
ปีกไก่กลางนะคะ ขิง เกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยดำบุบบุบหยาบหยาบ
ไทย
จากนั้นเนี่ยนะคะเพิ่มความหวานค่ะคุณผู้ชมค่ะด้วยนี่เลยน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผลค่ะสะดวกในการใช้งานประหยัดเวลานี่ พอนะ โอเคค่ะ
เราก็ใช้เวลาหมักประมาณสัก20นาที เดี๋ยวเรามาคลุกกับแป้งทอด
จากนั้นหลังจากหมักไก่ได้ที่แล้วนะคะเรามาคลุกกับแป้งประกอบอาหารตราโกกิแบบแห้งๆเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเราค่อยเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆค่ะตัวแป้งตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะไม่ต้องผสมเองคุณไม่ต้องมาวุ่นวายซื้อแป้งส่วนนั้นส่วนนี้มาผสมสัดส่วนคงที่ทอดอะไรก็กรอบโรยนะเชฟนะหนูโรยให้นะ
ครับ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 
เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันกันค่ะวันนี้จะทอดของแบบ deep fry เนอะคือทอดลงไปในน้ำมันท่วมๆน้ำมันสำคัญค่ะคุณผู้ชมการเลือกใช้น้ำมันที่ถูกประเภทเนี่ยจุดเกิดควันเนี่ยนะคะควันของเราน้อยอาหารเรากรอบนานวันนี้ใช้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะแน่นอนตรามรกตนะน้ำมันปาล์มเนี่ยใช้แล้วอาหารจะกรอบนานเหมาะกับการทอดที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงนะคะ สังเกตง่ายๆมรกตน้ำมันปาล์มฝาสีเขียวจ้ะ ตักปีกไก่ของเรานะคะขึ้นพักไว้ค่ะเดี๋ยวจะมาทำซอสหมูแดงแล้วก็ตุ๋นตัวปีกไก่กัน เดี๋ยวเราจะมาทำซอสหมูแดงกันใช่ไหมคะ
ใช่
ซอสหมูแดงของเชฟใส่อะไรบ้าง
ก็มีกะทิผงสำเร็จรูปของโลโบ
ได้ค่ะหนูใส่กะทิก่อนเลยนะ
ครับ ครับครับ
วันนี้นะคะเชฟบอกเชฟใช้กะทินานาเลือกเป็นอัมพวากะทิ 100% ค่ะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองเลย จากนั้นเชฟบอกเชฟใช้ผงสำเร็จรูปมาจากตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นผงทำหมูแดงตราโลโบค่ะผงทำหมูแดงตราโลโบตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ทำอาหารเจได้ด้วยนะตัวนี้มีกลิ่นหอมๆของเครื่องเทศแล้วที่สำคัญสีสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ตัวนี้ถ้าจะใช้ทำหมูแดงหรือจะทำเมนูไก่แดงเนี่ยนะคะสามารถใช้ห่อนี้ได้เลยเพราะเขาปรุงรสมาแล้วแต่วันนี้เราจะเอามาทำซอสหมูแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะซอสของเราที่เชฟจะใช้เนี่ยซอสหมูแดงกะทิเราก็เลยจะเติมความหวานอีกนิดนึงนะ วันนี้จะปรุงรสนะคะใช้เป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผลค่ะสะดวกใช้งานง่ายประหยัดเวลา ใส่กะทิเพิ่มนะคะ หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะเชฟจะเอาปีกไก่ที่เราทอดแล้วอะค่ะเอาลงไปตุ๋นในนี้เติมน้ำนิดนึงใช่ไหมคะเชฟคะ
ครับ
เติมน้ำค่ะ การที่เราใส่ไก่ลงไปเนี่ยยังไงเราก็ตุ๋นอยู่แล้วแต่เชฟเอาไปทอดก่อน
อ่าฮะ คือส่วนใหญ่ถ้าเราใส่ลงไปเนี่ยสังเกตดูพอสุกเนี่ยคือหนังไก่ถ้าเราจะกินนะ
ค่ะ
ดูมันซีด มันจะมีไขมันคือมันก็ไม่ละลายแต่ถ้าเกิดเราไปจี่ไฟหรือเอาไปทอดเอาไปทำให้ผิวข้างนอกเนี่ยมันหดแห้งขึ้นมา
ค่ะ
และที่เหลือเนี่ยเราก็เอาไปใส่ในซอสหรือว่าในเครื่องปรุงของเรา
ค่ะ
นะมันก็จะทำให้หนังไก่ของเราเนี่ยดูสีสวยขึ้น
ค่ะ
ยกตัวอย่างกรณีนี้ เมื่อกี้เรามีไก่ที่เอาออกมาจากกระดูกแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นเนื้อซีดๆถ้าพูดถึงถ้าเราไม่หาอะไรมาย่างเขาปิ้งแล้วก็ทำให้มันมีสีเข้มๆแล้วก็มาตุ๋นในซอสเพราะเดี๋ยวเราไปใส่ในซอสเนี่ยสีของไอ้ที่เรามันเกรียมๆหรือมันแห้งๆเนี่ยมันก็จะทำให้สีของเราเนี่ยน่าทานขึ้นละโอเค
ค่ะ ได้นะ
ใกล้จะสุกแล้ว
ใกล้สุกแล้วก่อนยกลงนะคะใส่น้ำมันงากับเหล้าจีนเพิ่มลงไปค่ะ น้ำมันงาแล้วก็เหล้าจีนนะคะสำหรับประกอบอาหาร จานเสิร์ฟนะคะเชฟมีบอกชอยลวกอยู่ข้างบนแล้ว หอมมาก
พอไก่สุกแล้วเราก็จัดลงจานเลย
ได้ค่ะกะทิกับผงหมูแดงมันเข้ากันมากเลยนะเชฟ
ครับ
จะบอกจีนก็ไม่จีนนะไทยก็ไม่ไทยแต่โอ้มันเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะเชฟ ปีกไก่ตุ๋นซอสหมูแดงของเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วค่ะลองเอาสูตรของเชฟไปทำกันดูนะเพราะในสตูดิโอตรงนี้หอมมากๆเลย คุณผู้ชมค่ะช่วงต่อไปนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศเวิร์กช็อปสนุกๆเรียนจริงรู้จริงสร้างอาชีพกันได้จริงค่ะ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆ กับวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ ในซีรีส์เค้กวุ้นสุดเก๋แสนอร่อยกับเมนูเค้กวุ้นส้ม สีสันสดใสอร่อย แถมทำง่าย เพียงแค่มีวุ้นนางเงือกก็เนรมิตเมนูเค้กวุ้นส้มแบบนี้ได้แล้วค่ะ เริ่มจากทำมูสนมสดก่อนค่ะ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนน้ำตาลทราย เติมนมสดรสจืดคนให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดปิดไฟ จากนั้นเทไข่ขาวตามด้วย cream of tartar ตีด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 30 วินาที เติมน้ำตาลทราย ตีต่อประมาณ 1 นาที 30 วินาที ค่อยๆ ใส่ส่วนผสมวุ้นนมสดลงไป ตีต่อให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้พายางคนให้เข้ากันอีกครั้ง ตักส่วนผสมมูสนมสดลงในถ้วยที่มีเนื้อเค้ก sponge เป็นฐาน เกลี่ยหน้าให้เรียบ เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปมาทำวุ้นส้มกันต่อค่ะ เริ่มจากใช้ผงวุ้นตรานางเงือก ผสมกับน้ำตาลทราย เติมน้ำและสีผสมอาหารสีส้ม นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ปิดไฟ จากนั้นเติมน้ำส้มเข้มข้น คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี เสร็จแล้วหยอดลงบนถ้วยมูสนมสดประมาณ 3/4 ของถ้วย ตกแต่งด้วยส้มและช่อสะระแหน่ให้สวยงาม พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูเค้กวุ้นส้ม ใครอยากได้สูตรเค้กวุ้นส้มและสูตรเค้กวุ้นอื่นๆ ในซีรีส์เค้กวุ้นทั้งหมด เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ เพราะผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริงมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพเช่นเคยนะคะ ใครที่ทานเจหรือเป็นมังสวิรัติห้ามพลาด กับเมนูห่อหมกปูจำแลงเด็ดขาดค่ะ เพราะเมนูนี้อร่อยนุ่มละมุน ใครได้ลองเป็นต้องติดใจแน่นอนค่ะ
วันนี้นะครับทางวิทยาลัยนะครับจะจัดกิจกรรมนะครับเพื่อนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ ให้ทุกๆคนนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะฮะ ได้ลงมือทำนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงๆ
ซึ่งเวิร์กช็อปในครั้งนี้มีผู้ประกอบการหลากหลายร้านให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เพราะทุกท่านจะได้รับความรู้กันแบบจัดเต็ม พร้อมได้เรียนรู้วิธีการคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างอาชีพ และที่สำคัญผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทุกคนยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ส่วนใครไม่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจ เพราะวันนี้เรามีสูตรการทำห่อหมกปูจำแลงมาให้ชมกันด้วยค่ะขั้นตอนแรกมาเตรียมพริกแกงสูตรเจกันก่อนค่ะ เริ่มจากใส่พริกชี้ฟ้าตามด้วยพริกขี้หนูแห้งและเกลือไทย ใส่ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด และพริกไทยขาว ใส่กะปิเจ ผสมให้เข้ากันจนละเอียดดี เตรียมไว้ จากนั้นตักใส่ภาชนะตามด้วยเห็ดนางฟ้า เต้าหู้ขาวบด เนื้อปูจำแลงตรามีดอวตาร กะทิ และแป้งข้าวเจ้า คนผสมให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผล ที่จะช่วยเสริมให้ห่อหมกรสชาติอร่อยกลมกล่อม หวานกำลังดี ไม่หวานแหลมจนเกินไป จากนั้นใส่ใบโหระพาลงในภาชนะสำหรับนึ่ง ตามด้วยส่วนผสมห่อหมก นำลงนึ่งจนกระทั่งสุก หยอดหน้าด้วยกะทิข้น ตกแต่งด้วยเนื้อปูจำแลงตรามิตรอวตาร พริกชี้ฟ้าแดงซอย ใบมะกรูดซอย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูห่อหมกปูจำแลง อร่อยดีต่อสุขภาพ ที่สำคัญทำให้เนื้อสัมผัสของห่อหมกมีความอ่อนนุ่มละมุน ไม่แข็งกระด้างอีกด้วยค่ะ และจากสูตรนี้ต่อ1เสิร์ฟ มีราคาต้นทุนอยู่ที่ 178 บาท 15 สตางค์ ใครทานอาหารเจ หรือร้านอาหารร้านใดอยากมีเมนูเจดีๆแบบนี้ไว้รองรับลูกค้าสามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เชฟเมย์นะคะ จากร้านอาหารมังสวิรัติวีแกนนะคะ plant-based เมย์เวจี้โฮมค่ะ ส่วนหนึ่งที่เมย์มีความตั้งใจอันดับแรกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนก็คือคุณภาพของวัตถุดิบ อันดับ 2 ก็คือต้องมีวิธีการปรุงที่สะอาด พอดีว่าได้ไปเวิร์กช็อปค่ะของอาจารย์ยิ่งศักดิ์มานะคะ แล้วก็เห็นว่าบริษัทมีดอวตารออกผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ ก็คือเนื้อปูจำแลงขึ้นมา ทีนี้พี่เมย์เห็นก็โอ้โหน่าสนใจ วันนี้เราก็เลยนำมาทำเป็นห่อหมกเนื้อปูจำแลงจากผลิตภัณฑ์ของมีดอวตารค่ะ ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่เวลาทำอาหารแล้วมันจะทำอาหารได้ง่ายนะคะ ก็คือน้ำเชื่อมเข้มข้น Golden Syrup ของมิตรผลเนี่ยแหละค่ะ เราก็ได้มีการนำมาทำห่อหมกเนื้อปูจำแลงของมิตรอวตารด้วย แล้วก็ในอาหารที่ร้านแล้วก็รวมถึงเบเกอรี่ด้วยค่ะ ตัวน้ำเชื่อมของ Golden Syrup ของมิตรผลเนี่ยมันจะทำให้สีสันของห่อหมกเนี่ยมันมีสีสันที่มันดูไม่แห้งอะค่ะ มีความชุ่มฉ่ำมีความเงาของผิวเขาอยู่ ปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์เนื้อจำแลงต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นของที่ทดแทนเนื้อสัตว์อย่างเดียว แต่ว่าผู้ผลิตปัจจุบันเนี่ย ก็ผลิตของที่มีคุณภาพและนึกถึงคนทานมากขึ้น
เวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพสำหรับครั้งต่อไปพลาดไม่ได้กับเมนูทำเงิน เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายทำง่ายขายคล่องกำไรยั่งยืน ใครสนใจอย่ารอช้า รีบสมัครกันเข้ามาแบบด่วนๆ รับจำนวนจำกัด สมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
กูรูมืออาชีพวันนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมถามถึงสาขาอาชีพที่เด็กๆฝันอยากจะเป็นในยุคสมัยนี้เนี่ยนานาบอกได้เลยค่ะว่าเชฟเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ถูกพูดถึงค่ะ ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเชฟมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ส่วนตัวนานาเนี่ยนะเชฟเนี่ยคือพ่อครัวที่อยู่ในครัวเลยล่ะค่ะ นอกเหนือจากการทำกับข้าวแล้ว เราต้องมีการบริหารจัดการที่ดี 1 วัตถุดิบที่เพียงพอ 2 เวลาในการเสิร์ฟ 3 หน้าตาอาหาร และ 4 มาตรฐานของอาหารที่ทุกครั้งที่ลูกค้ามารับประทานอาหารของเชฟเนี่ยนะคะ รสชาติจะต้องคงเดิมมาตรฐานจะต้องคงที่นั่นเองค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมได้ฟังอย่างนี้นะครับหลายคนครับบอกว่าอยากเป็นเชฟละดูอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยต้องเริ่มยังไงครับถ้าสมมติว่าอยากเป็นเชฟต้องไปเรียนที่ไหนต้องทำอะไรยังไงบ้างครับเตรียมตัวยังไงครับ
หลักๆแล้วเนี่ยนะคะ การเรียนการสอนหลักสูตรเชฟในประเทศไทยมีหลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นผู้ใหญ่แล้วอยากเปลี่ยนอาชีพ อันนั้นก็สามารถเลือกเรียนหลักสูตรระยะสั้นได้ ที่วิทยาลัยของเราก็มีสอนเช่นกัน แต่วันนี้นานาจะมาพูดถึงตัวเด็กๆค่ะ น้องๆที่เพิ่งจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือเพิ่งจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนี่ยสามารถเข้าเรียนหลักสูตรปวชของเราคือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือหลักสูตรปวส หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงเนี่ยนะคะ2อันเนี้ยที่เป็นเอกคหกรรมสาขางานอาหารและโภชนาการกับเราได้ เพราะว่าตัวจบม.3 เนี่ยหลายๆคนจะต้องกังวลว่าอุ๊ยฉันจะเรียนวิทย์คณิตเรียนศิลป์คำนวณศิลป์ภาษา หรือจะไปเรียนอะไรดี อาชีวะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้คุณลองเข้ามาศึกษาดู เพราะว่าการจบอาชีวศึกษาเนี่ยหลักๆ แล้วเด็กจบไปแล้วมีงานทำทันทีเลยนะ เด็กของเราเนี่ยนะคะ เรียนปวช1 ปวช2 ปวช3 จบปวช3ปุ๊บวุฒิการศึกษาเท่ากันกับม.6 ค่ะ สามารถทำงานเลยก็ได้ หรือเรียนต่อมหาวิทยาลัยก็ได้เช่นกัน ปวส เรียนจบแล้วจะได้วุฒิอนุปริญญาคือเท่ากับครึ่งหนึ่งของปริญญาตรีนั่นเอง สามารถเรียนต่อหรือทำงานเลยก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าการเรียนปวช ปวส เนี่ยข้อดีคือคุณสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานคือเข้าไปทำงานได้ไวกว่าการจบปริญญาตรีนั่นเองค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีนักเรียนนะครับนักศึกษาของวิทยาลัยอยู่หลายคนเลยครับเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเขาดีกว่านะครับจะได้เป็นแรงบันดาลใจกับทุกๆคนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิติพรแสงทอง ชื่อเล่นชื่อมีน่าค่ะ หนูเรียนอยู่ TIFTech ตอนนี้ปวช 3 แล้วค่ะ หนูชอบทำอาหารแล้วก็ชอบกินด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาให้พ่อแม่หรือว่าพี่น้องกินแล้วเขาชอบมันมีความสุขค่ะกะจะเปิดร้านเป็น Chef's Table ค่ะ ประทับใจคุณครูค่ะ เขารู้สึกว่าสอนดีแล้วก็เป็นกันเองด้วยค่ะ อยากให้ลองมาเรียนที่ดีๆค่ะ เพราะว่าอาจารย์สอนดีแล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่านักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจเรียนนะครับเพื่อที่ฝันอยากจะเป็นเชฟจริงๆนะครับได้ฟังได้ยินกันแบบนี้นะครับก็โหชื่นใจจริงๆครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจกับทุกๆคนเลยนะครับ คุณผู้ชมดูอยู่นะครับมีบุตรหลานสนใจนะครับหรือว่าเด็กๆที่ดูอยู่นะครับอยากจะสมัครเรียนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ 026827644 นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ 0922658968 นะครับและทุกแอปพลิเคชันที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตามนี้เลยนะครับ
เชื่อว่าวันนี้นะคะ ทุกคนจะได้รับเคล็ดลับในการทำอาหารไปทดลองทำจะทำกินเองหรือต่อยอดสร้างรายได้ก็มั่นใจเลยล่ะค่ะ ว่ารสชาติอาหารอร่อยแน่นอน วันนี้เนี่ยนะคะ นอกเหนือจากเคล็ดลับการทำอาหารแล้วยังมีหลักสูตรปวช ปวส ฝากไว้ด้วยนะ ติดตามชม Cooking Guru นะคะ ทุกวันอังคารค่ะ เวลาบ่าย2:45 ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสัปดาห์หน้านะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชฟประจวบของเรานะครับจะเข้าครัวทำเมนูแกงเผ็ดมูสไก่ครับ ไก่ที่บดมาจากตลาดก็ได้นะครับคุณผู้ชมตักใส่เครื่องปั่นอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเข้าเครื่องปั่นได้เลยนะฮะ จากนั้นก็เอามะเขือนะครับที่ผ่าครึ่งลงไปจี่ได้เลย แกงไทยนะเชฟนะขาดไม่ได้นะต้องมีรสชาติหวานๆเขาจะได้กลมกล่อมนะฮะ
ครับ ครับ มีเปรี้ยวหวาน
นี่ เรียบร้อยแล้วครับแกงเผ็ดมูสไก่นะครับ